สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวเจ้าของทีมจอมบ้าอำนาจแห่งปาเลโม เมาริซิโอ ซามปารินี สิบเจ็ด ปีใช้โค้ช สี่สิบ คน ปลดโค้ชคนเดิมออกจากตำแหน่ง สี่ ครั้ง แถมพอปลดแล้วยังไปด่าซ้ำแบบไม่ดูดำดูดี แต่พอแกอารมณ์ดีก็ยื่นสัญญากลับมาให้คุมทีมต่อ แหมการเป็นแบบนี้มันไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเกิดขึ้นกับประธานสโมสรว่าเจ้าของสโมสรนะครับ พวกเขาคนนี้ครับเคยเปลี่ยนโค้ชมาแล้ว สิบเอ็ด คนในช่วงเวลา สอง ฤดูกาลเท่านั้น และสาเหตุที่ปลดก็เพราะว่าพูดขัดใจไม่เข้าหูแกสั่งปลดทันทีครับ แล้วก็ด่าออกสื่อแบบเสียหายๆ แล้วก็เคยตบหน้าผู้อำนวยการกีฬาของปาเลโมมาแล้ว เป็นไงล่ะครับ พอได้ฟังแบบนี้รู้สึกอย่างไรกันบ้าง แล้ววันนี้เนี่ยผมจะพารู้จักกับมาริซิโอ ซามปารินีครับเขาเกิดเมื่อ เก้า มิถุนายนในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง นะครับ ปัจจุบันก็อายุ แปดสิบ ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เขาเกิดที่เซเวเกรียโนนะครับที่ประเทศอิตาลี ทางด้านของซามปารินีครับจะว่าเป็นนักธุรกิจในระดับเศรษฐีในอิตาลีที่มีธุรกิจในมือมากมายนะครับ และก็ธุรกิจที่มีชื่อเสียงอย่างมากคือห้างสรรพสินค้าชื่อดังอย่างเอเมเซตานะครับ หลังจากที่ประสบความสำเร็จนะครับในการทำห้างสรรพสินค้า เขาก็เลยทำธุรกิจกีฬาฟุตบอลนะครับ ซึ่งด้านของซามปารินี่นะครับไปซื้อทีมที่ล้มละลายอย่างเวเนเซียในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ตอนนั้นครับเวเนเซียเนี่ยเป็นทีมสุด no name อยู่ในเซเรียดี โดยซามปารินี่นะครับค่อยๆทำให้เวเนเซียทีมนี้เนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมานิดๆหน่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆครับ แล้วก็นำนักเตะที่มีชื่อเสียงเข้าสู่ทีมมากมายครับวิเอรี่ เรโคบา ฟิลิปโป มาเนโร และความพยายามของซามปารินี่คนนี้ก็ประสบความสำเร็จครับ เวเนเซียก้าวขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดของประเทศอย่างกัลโช่เซเรียอาได้สำเร็จนะครับด้วยการจบที่สี่ของเซเรียบีในปี สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง ภายใต้การนำทีมของเซซาเร่ คลาดิโอ ปรันเดลี่นะครับ และเวเนเซียเนี่ยก็สามารถที่จะทำผลงานได้อย่างโดดเด่นขึ้นมาปุ๊บ ซามปารินี่สิ่งที่ทำคือเขาขายทีมในปี สองพันสอง ในเวลาต่อมาครับ แต่ว่าซามปารินี่ครับยังสนุกในการทำทีมฟุตบอลอยู่นะครับ เขาจึงรวบรวมเงินทุนเพื่อไปซื้อทีมเล็กๆในลีกรองอย่างปาเลโมที่มีตระกูลเซนซี่เจ้าของโรม่าในเวลานั้นเป็นเจ้าของอยู่นะครับ โดยจุดประสงค์ของซามปารินี่ครับในการซื้อปาเลโมก็เพื่อต้องการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับทีม ซึ่งในตอนนั้นครับปาเลโมเนี่ยอยู่ในเซเรียบี และหลังจากที่ซามปารินี่ครับมาเทคโอเวอร์ปาเลโมเพียงแค่สองปีเนี่ยเขาก็พาปาเลโมทีมนี้คว้าแชมป์เซเรียบีได้ในปี สองพันสาม ถึง สองพันสี่ ภายใต้การนำทีมของฟรานเชสโก กูโดลินโค้ชชื่อดังที่เคยคุมทั้งอูดิเนเซ่และก็โบโลญญามาแล้วหลังจากที่ได้แชมป์เซเรียบีมานะครับ ด้วยการเอาชนะลูกได้เสียกับกายารีซึ่งทั้งคู่เนี่ยมีแต้มเท่ากันที่ แปดสิบสาม คะแนนครับแต่ว่าปาเลโมเนี่ยลูกได้เสียดีกว่าจึงเป็นแชมป์ไปในตอนนั้นและผู้เล่นสุดเด่นในชุดนั้นก็คือลูก้าโทนี่ครับยิงไปถึง สามสิบ ประตูโดยซามปารินี่ครับตั้งเป้าไว้เลยครับว่าสักวันหนึ่งจะต้องคว้าแชมป์สกูเดโตของอิตาลีให้ได้และซามปารินี่ก็มันจะได้ผู้เล่นดีๆราคาถูกมาจากทีม no name เสมอเพราะว่าเขาเนี่ยสนิทกับเอเย่นที่มีฝีมือดีที่ชื่อว่าจอห์นวิโอลาทำให้ซามปารินี่ครับได้ผู้เล่นของดีราคาถูกเยอะแยะมากมายครับจอห์นวิโอลาครับทำให้เขาเนี่ยได้ตัวลูก้าโทนี่ที่ดึงมาจากเบรชาหรือว่าจะเป็นกรอสโซจากเปรูจาอูเจนิโอกอรินีจากเคียโว ทำให้ปาเลโมทีมนี้ครับขึ้นมาสู่เก่าโชเซอาได้สำเร็จภายใต้การทำทีมของซัมปารินีคนนี้นะครับและพอเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่เซเรียอาครับโอ้โหปาเลโมทีมนี้เสริมนักเตะดีเลยครับเซมเน่บาโรเน่จากปาม่าครับเปโนกอนซาเลสจากราซิ่งคลับหรือจะเป็นดาวิเดปอสซาซินีจากยูซีอาบิโนเลเฟ่ในลีกของเซเรบีนั่นแหละครับผมหรือว่าจะเป็นอันเดรียบาซานีคริสเตียนซาคาโดจะเป็นอาเดรียโนจากเรมิโอนั่นเองครับการขึ้นมาปีแรกของปาเลโมจบที่หกทันทีครับแล้วก็ปีต่อมาจบที่ห้าคว้าโควต้าเล่นฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกได้สำเร็จว่าฟุตบอลยูฟ่าครับในปีต่อมานั่นแหละครับผมซึ่ง ทุกๆอย่างเนี่ยกำลังไปได้สวยความฝันที่ซัมปารินีวาดเอาไว้จะพาทีมคว้าสกูเดโต้นั้นมันเริ่มมีเค้าลางๆขึ้นมาให้เห็นแล้วครับแต่ท้ายที่สุดครับซัมปารินีก็แผลงฤทธิ์ครับเขาเข้ามาก้าวก่ายการทำงานของกุยโดลินและสิทธิ์ขาดทุกอย่างมันตกอยู่ที่ซัมปารินีไม่ได้ขึ้นอยู่กับกุยโดลินนะครับผมเขาต้องการให้ใครลงต้องการซื้อใครซัมปารินีมีโอกาสที่จะเลือกได้มากที่สุดใครห้ามแหยมใครข้ามขัดถ้าใครขัดปุ๊บเดี๋ยวจะโดนเด้งหรือจะโดนตบหน้าเอาซะด้วยซ้ำครับแม้แต่กุยโดลินครับทำทีมไม่ดีที่สุดและมาไกลแล้วก็ยังโดนซัมปารินีถูกไล่ออกไปแถมไม่ใช่เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับแต่กุโดลินเนี่ยถูกไล่ถึงสี่ครั้งครับกุโดลินเนี่ยผิดใจกับซัมปารินีก็โดนปลดออกทันทีในช่วงของปี สองพันหกถึงสองพันเจ็ด กุโดลินครับโดนเด้งออกไปในเดือนเมษายนแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับเดือนเดียวเนี่ยซัมปารินีก็ดึงกุโดลินกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่หลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนเขาก็โดนไล่ออกจากตำแหน่งครับเข้าเข้าออกออกเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนั้นของซัมปารินีครับพูดถึงกุโดลินว่ากุโดลินเนี่ยคือคนที่เก่งที่สุดที่ผมเคยจ้างแต่ก็มีคนเก่งๆอีกหลายคนที่เคยทำงานกับผมไม่ว่าจะเป็นลูซิโน สปาเลติ อาเบโต ซาเคโรนี เซซาเร ปานเดรีรวมไปถึงจาบโล เวนตูล่าแหมปู่เวนนี่ไม่น่าจะไหวนะฮะและเขาก็เคยต่อว่าเวนตูล่าว่า เก่งนะแต่เป็นโค้ชทีมใหญ่ไม่ได้หรอกเขาเป็นพวกชอบเก็บตัวนิสัยไม่ค่อยเปิดเผยผมก็เลยไล่ออกดูแล้วไม่น่า work ผมไม่ชอบ และนอกจากกุยโดลินครับยังมีโค้ชหลายคนที่เคยคุมปาเลโมทีมนี้มากกว่าสองครั้งครับอย่างซิวิโอ บันดินี สเตฟานโน โครันทูโอโน เดลิโอ รอสซี่หรือจะเป็นจานเปียโร กาสเปรินี ดาวิเด บายาดินีรวมไปถึงจูเซเป้ ซานิโนนะครับการทำงานของพวกเขาเหล่านี้เนี่ยไม่มีใครเลยครับที่อายุงานเกินหกเดือนเลยแม้แต่ครั้งเดียวไม่ว่าผลงานของคุณเนี่ยจะดีหรือว่าแย่แต่ถ้าคุณอยู่ไม่เป็นคุณก็พร้อมที่จะโดนเด้งออกจากทีมทันทีนะครับผมหรือ ถ้าคุณทำดีเนี่ยคุณก็ต้องรู้เลยว่าวันนั้นเนี่ยซามปารินี่มาคุยกับคุณแล้วซามปารินี่อารมณ์ดีหรือเปล่าถ้าคุณพูดผิดหูนิดเดียวโดนเด้งออกแน่นอนครับทางด้านของริโนฟอสซี่ครับอดีตผอ.กีฬาของปาเลโมเนี่ยได้เล่าให้ฟังเลยนะครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาพูดไม่เข้าหูซามปารินี่และผลที่ตามมาคือเขาโดนตบหน้าแล้วหลังจากนั้นไม่กี่วันครับเขาก็โดนไล่ออกทางด้านของซามปารินี่ครับเป็นคนที่ต้องการมีส่วนร่วมในทุกการตัดสินใจของสโมสรเขาไม่พอใจใครเขาก็พร้อมจะปลดทันทีครับโดยมีครั้งหนึ่งครับทางด้านของรุยจิเดเนรีมาคุมทีมแพ้ต่อเซียนาในเกมวันอาทิตย์จากนั้นนักข่าวก็บอกว่าจีจี้ดานิลี่ถูกไล่ออกไปแล้วโดยที่ผมเนี่ยยังไม่รู้ซะด้วยซ้ำคือมันงงมากๆนะครับนี่คือคำพูดของอดีตผู้อำนวยการสโมสรของปาเลโมนะครับเช้าวันรุ่งขึ้นครับเขาเนี่ยไปหาที่บ้านของซามปารินี่และพบว่าปาปาโดปูโลรออยู่ก่อนแล้วตัวเขาเนี่ยเริ่มบอกซามปารินี่ว่าการเลือกเขาเนี่ยคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดแต่เขาก็ตบหน้าและก็ไล่ทางด้านของผอ.กีฬาออกนาในวันต่อมาครับเขาตกงานได้ไม่นานครับซามปารินี่ก็โทรกลับไปหาไปง้ออีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยกลับมาแล้วกันนะไม่เป็นไรหรอกลืมๆไปเถอะแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าซามปารินี่เนี่ยโอ้โห ได้สร้างปรากฏการณ์ให้กับบอลกาโชและก็สโมสรของปาเลโมแห่งนี้นะครับผมเขาเนี่ยไม่ให้อิสระต่อโค้ชต่อผอ.กีฬาทุกอย่างเขาต้องกำหนดทิศทางทุกอย่างครับทำให้ปาเลโมนะครับมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชถึง สี่สิบ คนในยุคของซามปารินีคนนี้ครับตั้งแต่ปี สองพันสอง ถึง สองพันสิบเจ็ด เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่สุดโหดมากๆเลยนะครับผมโดยหลักกุนซือที่ถูกปลดไปนะครับก็ได้รับเงินเดือนอยู่ตามปกติเลยครับผมคือเอาง่ายๆครับภาษาคนมีเงินเลยครับกูไม่พอใจมึงเนี่ยกูก็จ่ายเงินเงินฟาดหัวไปแล้วก็ออกไปซะประมาณนั้นนะครับผมจากนี้นะครับผมก็ต้องมารอดูเลยครับว่าปาเลโมทีมนี้จะกลับมาสู่เซเรียอาได้เมื่อไหร่เพราะตอนนี้ครับเหมือนกับว่าหลุดลงโคจรไปแล้วนะครับผมคือหลุดไปไกลมากๆส่วนทางด้านของประธานสโมสรนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปที่เรียบร้อยครับเป็นหน้าของดาริโอเมอรี่ครับที่กำลังพาทีมสู้ศึกเซเรซีเซเรดีกันอยู่นะครับยังไงก็ต้องมารอลุ้นเลยครับว่าปาเลโมทีมนี้จะกลับกันมาได้ไหมครับคิดเห็นยังไงกับซามปารินี่คนนี้ก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของเจ้าของทีมจอมบ้าอำนาจแห่งปาเลโมมาริซิโอซามปารินี่เรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ